สวัสดีค่ะเพื่อนๆอยู่กับช่องของหวานบ้านสวนอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาชม สตรอเบอรี่สตาร์นะคะ จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะว่า สาม สัปดาห์ ผ่านไปนะคะ หลังจากที่เราได้รับน้องมานะคะ ตอนนี้ก็เริ่มกัดสีสวยแล้วค่ะเพื่อนๆ เราได้น้องมาในราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ตอนที่เราได้น้องมาเนาะ เนี่ยได้มาในราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ นี่สีเขาจะต่างกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะออกแบบ เข้มๆหน่อย จะออกแดงๆเข้มๆนะคะ ตัวนี้ก็จะออกชมพูชมพูนะคะ เริ่มกัดสีแล้วค่ะ อันนี้เราถ่ายในตู้อบเนาะ ตอนแรกเอาเขาวางไว้ข้างนอกแล้วคราวนี้ก็เอาเขาเข้ามาในตู้อบนะคะ เขาเริ่มกัดสีสวยแล้วค่ะ นี่ตัวนี้ก็เพิ่งได้มาเหมือนกันค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ ก็จะประมาณนี้จะออกสีแบบ นี่จะเขียวๆ อันนี้จะออกเพิ่งจะเริ่มกัดสีนะคะ นี่ก็จะเพิ่งเริ่มกัดสีจะเห็นไหม นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ตอนที่เรา ได้เขามานะคะ เราก็ นำเขาย้ายลงกระถางเนาะคะ เปลี่ยนกระถางใหม่เนาะ เห็นไหมคะ ผ่านมาสามสัปดาห์แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็น บอนที่เป็นกระแส อีกหนึ่งตัวนะคะ ที่กำลังเป็นที่นิยมเช่นกันค่ะสำหรับ สตรอเบอรี่สตาร์ เนาะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีก็ ลองไปหาดูกันนะคะเพื่อนๆ สวยค่ะ หวานๆนะคะ สีแตกต่างกันเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม เริ่มกัดสีแล้ว เริ่มมีหลอด งามเลยค่ะเพื่อนๆ เนาะพาเพื่อนๆมาให้ชมนะคะ ก็ นี่ดู เห็นไหมคะ ฟอร์มสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ รอให้ราก อ้อ รากเขาเริ่มออกเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางเขานะคะเพื่อนๆ รออีกเปลี่ยนเป็นกระถาง หกนิ้วแล้วกันเนาะ เปลี่ยนกระถางให้เขาเป็นหกนิ้ว ตอนนี้ก็ให้เขาอยู่อย่างนี้ไปก่อนนะคะ เริ่มสวยแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้หลอดใหม่เขากลาง เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางกัน โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็พาเพื่อนๆมาชมเนาะ บอนสี สตรอเบอรี่สตาร์ จ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของหวานบ้านสวนด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุก Subscribe ที่เข้ามาติดตามกันนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ